คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงตลาดนัดชุมชน เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงจะจินตนาการภาพออกมาได้ไม่แตกต่างกัน ทั้งสถานที่ตั้ง รูปแบบของแผงจำหน่ายสินค้า หรือแม้กระทั่งประเภทของสินค้าที่มีขายอยู่ภายในตลาด แต่ที่เราจะพาไปในวันนี้นะคะ เป็นตลาดนัดชุมชนที่แตกต่างจากที่อื่น ซึ่งถ้าได้เห็นก็คงจะทำให้ลืมภาพตลาดแบบเดิมๆไปได้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาได้รับการการันตีจากกรมอนามัยให้เป็นตลาดสดน่าซื้อ ซึ่งตลาดที่ว่านี้ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำขุ่นอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ
จริงๆแล้วตลาดแห่งนี้เป็นตลาดสด ตั้งอยู่ในเขต บ้านห้วยน้ำขุ่น นะครับเป็นตลาดสด มี ขายพวกทั้งผลไม้พืชผักแล้วก็ ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย ในท้องถิ่น นะครับซึ่งที่ไปที่มาเนี่ยจริงๆแล้ว เป็นตลาดขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ฟ้าหลวง นะครับในรูปแบบของการบริหารจัดการ เราก็ให้ผู้ประกอบการเป็นคนกำกับแล้วก็ดูแลนะครับ ในส่วนของการบริหารจัดการก็จะมีโครงสร้างในเรื่องของ คณะกรรมการที่เขาคัดเลือกมาโดยกลุ่มแม่ค้าของเขาเอง นะครับแล้วก็จะมีการตั้งกฎระเบียบอะไรต่างๆเพื่อจะมาควบคุม คนพ่อค้าแม่ค้า ข้างนอกนะครับเพื่อให้ เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อดูแลในเรื่องของความสะอาดเลยอะไรๆทุกๆอย่าง
ตลาดชุมชนอบต.แม่ฟ้าหลวงที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคณะกรรมการควบคุมดูแลเป็นพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาด แต่ว่าการดูแลบริหารจัดการส่วนต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ทั้งด้านโครงสร้างของตลาดที่มีการดูแลให้แข็งแรง และสามารถถ่ายเทอากาศได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของแผงจำหน่ายสินค้าก็ได้ถูกจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แบ่งหมวดหมู่ประเภทของสินค้าได้เป็นอย่างดีค่ะแถมภายในตลาดเนี่ยยังมีจุดทดสอบสินค้าให้กับผู้ที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของภายในตลาด ได้ใช้ทดสอบความปลอดภัยของสินค้าอีกด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความสะอาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยละค่ะ พื้นที่ของตลาดมีการระบายน้ำได้อย่างดี ไม่มีน้ำขัง แถมยังมีห้องส้วมสะอาดๆไว้บริการอีกด้วย และสิ่งที่สำคัญที่เป็นปัญหามากในตลาดทั่วไปนั่นก็คือขยะ แต่ที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยเขามีการบริหารจัดการที่ดีมากๆเลยละค่ะ
เดิมทีเนี่ย เรื่องขยะค่อนข้างที่จะเป็นปัญหานะครับมาพบ มี ทั้งผักทั้งผลไม้ทั้งของแห้งหรือว่าขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ด้วยตัวเอง ก็ค่อนข้างที่จะเป็น จะหนักใจพอสมควรนะครับก็ค่อยๆหาข้อมูล ใช้วิธี เคยใช้แบบบ่อคอนกรีตนะครับใช้วิธีฝัง กบโดยบ่อคอนกรีตก็เคยทำแต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับล่าสุดนะที่ทำอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ สามารถกำจัดขยะในตลาดได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดณตอนนี้นะครับแล้วก็สามารถเอา ขยะที่ย่อยสลายเนี่ย มาใช้ประโยชน์ได้ก็คือกำจัดขยะโดยไส้เดือน นะครับหรือว่าภาษา ทางภาคเหนือก็จะเรียกว่าไส้เดือนขี้ตะแล่นะครับไส้เดือนดิน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับตลาดชุมชนที่เปลี่ยนภาพตลาดเก่าๆออกไป กลายเป็นตลาดที่สะอาดปลอดภัยอย่างที่ตลาดสดอบตแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ นับได้ว่าเป็นตลาดชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดี สมกับการที่ได้รับรางวัลตลาดสดน่าซื้อจากกรมอนามัยจริง ๆ เลยนะคะ